อันนี้ให้เนี่ยเพราะว่าเราเป็นตัวแทนแม่ยะหอยแม่ยะหอยว่ามีโอกาสได้ยางลงมานะครับผมกา สิแจกนะครับน้ำบางนอกแม่น้ำ น้ำผู้ละขวดมาม่าผู้ละห่อติ น้ำคนละสองขวด มาม่าล่ะมาม่า โอ้ยเนาะ มาม่าผู้ละจังห่อ ผู้ละสี่ห่อ ว้าว
เริ่มละเริ่มลุกแล้วยูทูบเบอร์
แต่ว่าก่อนสิแจกมาม่ามีแนวสีบอกน้ำ
คนบังกับบังบัง
ขอให้มีอายุยืนยาวเป็นพันปี เขาเอาวะสิ เออหัวจักซื้อแนวมีประโยชน์ให้แม่เจ้าของหัวจักหัวจักกินแนวมีประโยชน์นั่นแหละว่าโย
อืม
เอาแม่แตงมาบอกเล็กๆน้อยๆกับน้องๆจะน้อยนะแม่พ่อน้องๆเอาเจ้าของวันเกิดเนาะ มามามา มันร้องเพลงคือร้องดีอยู่ไหม ร้องเพลงกับญาติป้อมไปกี่ เอาบอกกับน้องๆเอามีอีกมีอีกยกหนึ่งแม่มีอีกยกหนึ่งมามามาน้องๆมา ขอเสียงสุดท้ายหน่อยค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เอาแย่หอยแล้วแล้ว
อย่าหายเด้อ
ว่าให้เราอยู่
แม่ได้
ค่ะสวัสดี
ไม่กับพี่แม่หน่อยเนาะ เปิดไหมแม่เปิดไหมเปิดไหม เอาดีๆเด้อ แม่จะสั่งให้ข่อยเด้อ
ว่ามัน มันไม่ยานคน
เริ่มจะมาข้างหน้าครับ โอ้ยเจ้าของวันเกิดสวยมาก
ตรงนี้ก็ได้ดอก
เชิญข้างหน้าครับ และเป็นศิลปินครับแม่เราคิดว่าเราเป็นศิลปินคนหนึ่งครับ
ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะเนาะ
ได้
เอา
ไม่กันที่
เปลี่ยนไหมเดี๋ยวบอ
จาก จะคนยันไหมลูกไหมยัน
เบ้นเบ้นเบ้นไม่ไม่ไม่ใช่
เอาเสียงเสียงเข้าคือไม่
ไม่
ไม่หรอกสิ
ไม่แล้ว
ไม่
ไม่เจ้าแล้ว
อาทิตย์เดียวแม่
รอรอเอาพ่อไปยังเนี่ย
เราดูตามสาย
เป็นว่าไม่ยัน
แม่มาเลย
ค่ะ การสวัสดีลูกทุกคนเนาะค่ะเนาะได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันของเสียงวีหก แม่ก็บ่มีหยังหลายดอกจมจมย้อนว่าไม่ได้จมหรอกว่าด่าเลย ถ้าเห็นถ้าเห็นท่าตากระด้าเรื่องความสะอาด ถ้าถ้าเรื่อง การซักผ้า ที่บ่เก็บ อันนี้เนาะอันนี้ไม่อยากเว้าดอกแต่ว่าค่ะจะเว้ามื้อนี้มีโอกาสได้เว้าก็เว้า กะบ่มีหยังหลายกะฮักลูกทุกคนค่ะ
บ่หน่อยทำไม
อยากดูทุกคนค่ะ
ฮักทุกคนน่ะล่ะว่าได้ว่าได้ตังค์บ่ได้แต่ว่าอันที่ที่ว่าน่ะคือ อยากให้ได้ดี อยากให้มีระเบียบ อยากให้ บ้านพักเป็นตะยู ให้มีความสะอาด แค่นั้นล่ะ ค่ะ
ครับก็ Happy Birthday แม่แตงนะครับ ขอให้แม่มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อายุ ยืนยาวเป็นพันพันๆปี เป็นลมโพลมไส้
คือสิอยู่หลายปานนั้นคือบ่เล่นขี้เจ้าของ
ไม่มีอะไรมากให้แม่นอกจากความรักแล้วก็ อ่าหนี้สิน นะครับ มีแต่ความหาความดีใจแล้วก็ก็จะดูแลแม่ จนกว่าจะไม่มีลมหายใจนะครับอันนี้ของขวัญวันเกิด
โอ้
มีเซอร์ไพรส์ด้วย ว้าว เดี๋ยวเอาเดี๋ยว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 ไปใส่
จริงๆมันกับสีวงไงกว่านี้นั่นแหละ
เมนุ่มเมนุ่ม
แต่คือว่าล่ะเนาะ ไม่ได้ออกวง ได้แล้ว ออกไปมันก็สิเติมกันเติมกันไปเรื่อยๆดอก
เออ แม่ก็จะเก็บไว้ให้ลูกนี่แหละ
อื
ใส่บ่เบิดดอก
ม
เราใช้แค่นี้ได้เลย
ไม่ได้อันนี้นานเลย
ง่าย
ใส่ได้วะน่ะ
อ่าใส่ได้อยู่
อื ม แม่นิ้วก้อยหนูใส่ได้นะ
สวยไหม สวยไหมแม่ สองร้อยเก้าสิบ
เข้าใจกับพี่คาเดี๋ยวลูกให้
ระวังเขียวเด้อ
แค่นี้แหละเนาะ
อายุยืนยาวเป็นพันปี
ให้มันพ้นปีนี้ไปสักก้อนพอ
บอกไปทัวร์ด้วยแมน
ถวายบังคมฝ่าบาท
โลโล โยไปตัวและไก่ห้องโย เอาวันนี้น้องๆมารับน้ำนะครับน้ำคนละสองขวดมามา